มีคำถามนักข่าวถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ครับท่านผู้ชมฮะเราลองไปฟังดูนะฮะเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ
ธรรมดาครับก็มีวิพากษ์วิจารณ์ตลอดครับผมคิดว่าผมไม่ได้ว่าอะไรเลยครับผมก็ถือว่าเป็นความห่วงใยนะครับของสื่อมวลชนของประชาชนต่อสถานการณ์เพียงแต่ว่าก็เรียนว่าพวกเราก็ทำกันอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็การตัดสินใจการกำหนดแนวทางนโยบายเนี่ยก็ดูตามสถานการณ์แล้วก็ตัดสินใจกันทันทีทั้งนั้นนะครับ เพียง ไม่ทราบครับก็อาจจะยึดติดรูปแบบนะครับคงอยากจะให้เรียกคนมาประชุมเยอะๆซึ่งความจริงแล้วเนี่ยการทำงานในยุคนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
มีการเปรียบเทียบตัวท่านกับสรยุทธอะ
ธรรมดาครับอยากจะเปรียบเทียบก็ไม่ใครอยากเปรียบเทียบก็เปรียบเทียบกันไปครับทำงานกัน
ท่านนาย ท่านนายกท้อไหมคะกับการ
ไม่เลยครับไม่เลยครับ
ทำดีแล้วก็ว่าสร้างภาพทำพลาดก็ว่าเป็นเด็กอะค่ะ
ไม่ <laughs> ผมไม่ได้คิดอะไรครับผมมีหน้าที่ทำงานผมก็ทำไปนะครับผมก็ถือว่าการทำงานเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นของคู่กัน นะครับไม่มีปัญหาแล้วครับผมรู้ว่าเราได้ตั้งใจอย่างไรนะครับแล้วก็ทำให้ดีที่สุดครับ แล้วจริงๆก็พี่น้องประชาชนก็ส่วนใหญ่ก็เข้าใจนะครับข้อจำกัดต่างๆแต่ว่าถามว่าได้อย่างที่ใจต้องการไหมเนี่ยก็ต้องตอบว่าเป็นไปได้ยากครับ เป็นไปได้ยากที่จะได้อย่างใจต้องการในทุกๆเรื่อง
นายกคิดว่าความแตกต่างในเรื่องของภาวะความเป็นผู้นำกับการทำงานแบบ one man show เนี่ยมันต่างกันยังไง
<laughs> ผมไม่วิจารณ์หรอกครับว่าใครจะคิดยังไงนะครับผมเพียงแต่เรียนว่าผมก็อ่านอันไหนที่เห็นว่าเป็นข้อติติงที่ควรมาดำเนินการแก้ไขก็แก้ไข แต่บางอย่างก็อาจจะคิดไม่ตรงกันอย่างที่ผมบอกนะครับว่า บางคนก็บอกว่าเนี่ยเรียกประชุมรัฐมนตรีเรียกประชุมข้าราชการระดับสูงบ่อยๆก็ทำได้นะครับแต่ผมดูแล้วในทางปฏิบัตินี่ก็เป็นอุปสรรคกับคนทำงานเหมือนกันหน้าที่เราคือเราดูภาพรวมนะครับ ตัดสินใจในเชิงนโยบายการกระจายทรัพยากร ตัดสินใจเวลาที่มันมีเหตุการณ์ที่มันเกินกว่ากำลังของหน่วยงานเจ้าหน้าที่เขาผมก็ใช้ระบบการบริหารแบบนี้คนอื่นอาจจะใช้แบบอื่นก็เป็นสิทธิ์ที่คิดกันไปนะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดา
ค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ แม่ ทำไมถึงไปเปรียบเทียบกันได้ยังไงคุณเอกราชฮะคือเราเป็นสื่อ
ต่างคนต่างทำหน้าที่นะคะ
นะฮะคือต้องบอกท่านผู้ชมนะว่าผมเองเนี่ยประสานกับทางรัฐบาลอย่างใกล้ชิดซะด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ในส่วนของความช่วยเหลือของภาคเอกชนเนี่ยเราช่วยได้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะในแง่ของภาคเอกชน
อืม
ภาครัฐเนี่ยเขามีหน้าที่มันกว้างขวางมันมโหฬาร
แล้วถ้าเกิดว่าเราลงพื้นที่ไม่ได้เจ้าหน้าที่ภาครัฐเนี่ยไม่มีทางที่เราจะทำหน้าที่ได้นะคะ
ถูกต้องฮะ คือถ้าเอกชนกับรัฐไม่ไปพร้อมๆกันเนี่ย
อืม
มันไม่มีทางที่จะช่วยเหลือชาวบ้านได้อย่างทันท่วงทีโปรดอย่าเปรียบเทียบมันเปรียบเทียบกันไม่ได้
เรียกว่าคนละไม้คนละมือดีกว่า
เราเป็นสื่อซึ่งมีหน้าที่สะท้อนภาพออกไป
อืม
ก็หวังว่าการสะท้อนออกไปให้มากที่สุดด้านหนึ่งแน่นอนฮะมันอาจจะมีเสียงต่อว่าต่อขานซึ่งเราบอกแล้วว่าพื้นที่มันกว้างขวางมากอุทกภัยปีนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยหน่วยงานต่างๆก็ได้เห็นการนำเสนอของสื่อ การช่วยเหลือของภาคเอกชนเขาจะได้เข้ามาสนับสนุน
อืม
ถูกไหมฮะ เราเข้าไปไม่ได้เลยเด็ดขาดนะฮะถ้าไม่มีกลไกของรัฐครับท่านผู้ชมว่าขณะที่ภาครัฐ
ค่ะ
ก็จะมีระบบระเบียบขั้นตอนกระบวนการซึ่ง ผมก็เห็นด้วยกับท่านนายกนะฮะก็ไม่เคยเห็นครั้งไหนจะจ่ายเงินกันได้เร็วขนาดนี้
เพราะว่าอย่างที่ปักธงชัยธนาคารออมสินจะมอบเงินช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหานะคะอุทกภัยครั้งนี้ครอบครัวละ
วันนี้จะจ่ายเงินแล้ว
5,000 บาทตามที่ได้ลงทะเบียนกันไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวาน
เมื่อวานนี้ลงทะเบียนปักธงชัย
ใช่
วันเดียวกับที่เราไปมอบประตูใจเห็นไหมฮะมันก็คู่กันไปอย่างนี้
ก็จะได้รับความช่วยเหลือเลยในเบื้องต้นนะคะ
ชาวบ้านลงทะเบียนเสร็จปุ๊บวันนี้ท่านนายกจะไปปักธงชัย
อืม
มอบเงินบ้านน้ำท่วม7 วัน
ค่ะ
หรือน้ำท่วมฉับพลันที่ทำให้เกิดความเสียหายรับหลังละ 5,000 นี่ก็ไม่กี่วันนะ
ค่ะ แล้วรัฐบาลเนี่ยก็ตั้งงบสำรองจ่ายไว้ถึง 48,000 ล้านบาทแต่ประเมินในเบื้องต้นนะวันและเวลานี้เลยรัฐบาลบอกไม่พอตอนนี้เนี่ยงบประมาณที่จัดสรรไปแล้ว 24,000 ล้านบาทในส่วนของงบสำรองที่ตั้งไว้ 48,000 ล้านบาทที่ว่าไม่พอเนี่ยจะดึงงบไทยเข้มแข็งที่ก่อนหน้านี้ก็ตั้งงบกันมาเป็นแสนล้านเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
มาช่วยนะคะ
คุณเอกราชคือเราเป็นสื่อเนี่ยนะ ผมขอพูดสักนิดหนึ่ง
ไม่คือผมว่าช่วงเวลาแบบนี้มันอย่ามาถามหาฮีโร่อะไม่มีใครต้องการเป็นพระเอกอะ
ใช่ฮะ
คือเราเห็นภาพคนที่จมน้ำมิดหัว
อืม
เห็นภาพบ้านที่แบบมันท่วมมิดหลังคาเนี่ยความรู้สึกแรกคืออะไร
เจอก็ต้องช่วยใช่ไหมคะ
คือเราอยากช่วยเขาเราต้องการช่วยเขาเราสบายกว่าเขา
ใช่
เรามีพลังที่จะช่วยเขาได้เราเข้าไปช่วย มันเริ่มจากตรงนั้นอะมันเริ่มจากความมีมนุษยธรรมอะนะครับ อย่างพวกเราอย่างกาละแมอย่างโจอี้บอยอย่างเจเจตรินที่เพิ่งเมื่อวานเข้าไปด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
มันเหนื่อยแล้วสภาพมัน เราไม่ได้ทำเพื่อแบบตัวเราไง เราทำเพื่อความรู้สึกแรกที่เราเห็นภาพนั้นว่าเราอยากช่วยเขาแล้วเราก็ทำแค่นั้นเองฮะทุกคนทำหน้าที่รัฐบาลทำหน้าที่
ใช่ฮะ ใช่
ข้าราชการทำหน้าที่ท่านผู้การเมื่อวานไปกับพวกเราก็ทำหน้าที่
ผู้การกองบิน 56
เปียกเลย
เราพยายามทำให้ดีที่สุดฮะไม่มีใครต้องการเป็นอะไรขนาดนั้น
ไม่ ถ้าจะถามหาวีรบุรุษ ถ้าจะถามหาคุณเอกราชฮะ
อืม
เราสบายกว่าคนที่ติดอยู่เยอะแยะ
ค่ะ
ใช่ครับ
คนที่อยู่ในนั้นแล้วเป็นผู้นำที่ทำให้เขาผ่านพ้นช่วงเวลา 2-3 คืน
อืม
2 คืนกว่าที่หาดใหญ่
ครับ
ที่ลพบุรีอีก 2-3 อาทิตย์
ค่ะ
ที่อยุธยาที่โคราชที่ไหนต่อที่ไหน เขาทำให้แม้กระทั่งช่วยคนในครอบครัวเขาให้รอดช่วงเวลาที่วิกฤตที่ถูกตัดความช่วยเหลือด้วยสภาพธรรมชาติบังคับเนี่ย
อืม ค่ะ
ใช่
วีรบุรุษเนี่ยมันอยู่ในตัวของ
ทุกครอบครัว
ทุกคน
ต้องฮะ
แล้วทุกคนด้วย
ทุกครอบครัว
เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาต้องลุกขึ้นยืนด้วยตัวเอง
ค่ะ
นะฮะ
นะครับทุกคนต้องเข้มแข็งนะ
พูดตรงๆนะ คือถ้ายังไปเปรียบเทียบกันต่อเนี่ยผมว่า รัฐบาลก็เสียกำลังใจนะ
อืม
ฮะเจ้าหน้าที่เขาทำงานตั้งเยอะแยะเขาก็เสียกำลังใจเราเป็นสื่อเรานำเสนอภาพ
ใช่ครับ
อืม
พูดกันเยอะๆผมก็เสียกำลังใจเหมือนกันนะถ้าไปเปรียบเทียบกันอย่างเงี้ย
คือช่วยได้มากได้น้อยหรือว่าเข้าไปถึงในจุดไหนยังไงเนี่ยก็อย่าไปเปรียบเทียบกันเลยคนละไม้คนละมือ
ใช่ฮะ
คือมันเหมือนกับ
นะคะ
ใครอยากช่วยก็เข้ามาเลยไงก็เข้ามาช่วยเลยคือไม่ได้คิดอะไรมากมายครับ
ใช่ฮะ แต่ว่าที่สำคัญก็คือกลไกของรัฐเนี่ยทำเต็มที่เข้ามานะช่วงแรกเอกชนเข้ามายังไงมันจะเข้าไปยังไงเราคนละไม้คนละมือ
ค่ะ อืม
มันเหมือนกับไฟไหม้อ่ะ
อืม
จะมารอนับ1 2 3มันคงไม่ใช่นะฮะ
ใช่ คือมันก็มีขั้นตอนของเขาใช่ไหมครับคือเจ้าหน้าที่ก็มีขั้นตอนของเขาซึ่งบางทีก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับ
ถังเล็กถังน้อยก็ต้องสาดก่อน
ค่ะ
เอาละฮะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ